ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงของรวยเลือกได้นะคะดิฉันตอสถานีการจนะมณีเสถียรค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ กับโอกาสดีๆ ที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coin ค่ะ และแน่นอนในทุกวันนะคะ มีผลิตภัณฑ์มาแจกกันเหมือนเช่นเคยพลาดไม่ได้ช่วงท้ายรายการนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ตั้งใจชม จนจบรายการรับรองคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่มีจำหน่ายนะคะทั้งที่ Joy and Coin แล้วก็ Joy Mart ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจเป็นสินค้าที่น่าจะมีติดบ้านเอาไว้เลยในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ ฝุ่นละอองเล็กๆที่คุณมองข้ามไปเนี่ยแหละค่ะ เราจะมีวิธีการในการจัดการกับมันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยปลอดภัยกับตัวเองนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ Joy Wash นะคะ ผลิตภัณฑ์เก็บฝุ่นละอองให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน และตอนนี้ก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์นะคะ คุณพรทิวากรองทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของฝุ่นละออง เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยมองข้ามไป
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ทั่วไปจริงๆ
ใช่
เราจะมาทำงานอยู่ที่บ้าน อยู่บนโต๊ะ อยู่บนสิ่งของ หรือแม้แต่ในอากาศ
ค่ะใช่
ค่ะมันส่งผลต่อร่างกายมันอันตรายยังไงบ้างคะ
เอ่อ บางคนถ้า เอ่อ สุขภาพร่างกายทำให้เป็นภูมิแพ้
อืม
เป็นภูมิแพ้ฝุ่นละอองเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็ในบ้าน ถามว่าเวลาเราเข้าบ้านไปเนี่ย เราเจอฝุ่นละอองบรรยากาศในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วไม่สดชื่นเลย ทำงานเข้าไปพอไปเห็นฝุ่นเห็นอะไรปุ๊บ
อืม
บางคนเนี่ยแบบไม่ค่อยมีเวลาที่ทำความสะอาดบ้านบ่อยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งชีวิตอยู่กับการทำงาน
อืม
กว่าจะกลับบ้านที กว่าจะได้ทำทีก็คือวันอาทิตย์
อืม
วันหยุด ซึ่งเป็น เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วถามว่าในแต่ละวันในฝุ่นมีไหม
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วในอากาศ ไม่ว่าอาจบางทีในในห้องแอร์ซึ่งเราคิดว่าฝุ่นไม่มี
อืม เรามองไม่เห็นบางที
เออมันปิดหมดเราไม่เคยเปิดหน้าต่างแต่ถามว่ามันมีฝุ่นนะคะ
ค่ะ เปิดมานี่ฟุ้งหรือแสงแดดส่องมาทีนี่เห็นเป็นเม็ดๆเส้นๆเต็มเลยนะคะ
อ่า อย่างน้อยๆฝุ่นจากเครื่องสำอางฝุ่นจากแป้งฝุ่นจากเสื้อผ้าเสื้อผ้าเรามีฝุ่นนะคะ
อืม ไปเก็บมาออกไปข้างนอกบ้านมาไม่ได้รู้ตัวไปเก็บฝุ่นมาเต็มเลยเข้าไปในบ้าน
อ่า อ่าซึ่งบางคนเนี่ยจะเป็นภูมิแพ้ไม่บางคนก็แพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่นจากเสื้อแพ้ฝุ่นจากใยฝ้ายแพ้ฝุ่นจากเอ่ออากาศรอบข้างแพ้ควันพิษ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
นะคะ
้
ด้านนอกเราออกไปเนี่ยถามว่าเรากลับมาเนี่ยเสื้อผ้าเรามีมีเอ่อสิ่งสกปรกติดเกาะติดมาแน่นอนนะคะมันก็ส่งผลทั้งตัวเรา
ค่ะ
ทั้งคนที่เรารัก
สุขภาพร่างกายครอบครัวของเราคนสูงวัยหรือแม้แต่เด็กๆนี่ยิ่งอันตรายใหญ่เลย
นะคะ อ่าใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสมัยใหม่สมัยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
บรรยากาศบ้านเราเนี่ยมันมันแปรปรวน
อืม
คนจะเป็นภูมิแพ้กันค่อนข้างมากพอสมควรแล้วถามว่าภูมิแพ้เนี่ยเวลามันเป็นแล้วน่ารำคาญ
ค่ะ อืม
มันค่อนข้างที่จะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขอะค่ะ
หายใจไม่ออกอึดอัดบางคนเป็นหนักแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วไอจามตลอดเลยไม่มีความสุข
อ่า ใช่นอนกลางคืนก็ไม่มีความสุข
ค่ะ
ประมาณนี้
หายใจไม่สะดวกแล้วอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆตามมานะคะ เมื่อเราเห็นความพิษภัยของฝุ่นขนาดนี้เราก็จะต้องมาดูแลทั้งตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทำความสะอาดบ้านของคุณเนี่ยให้ปราศจากฝุ่น แต่ว่าฝุ่นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะ
ค่ะ
ว่าทำความสะอาดค่อนข้างยาก
ค่ะ
ถ้าคุณใช้ไม้กวาด ใครที่กวาดบ้านก็จะรู้มันก็ฟุ้ง
ค่ะ
มันก็กระจายไป
ค่ะ
ตักได้แต่ฝุ่นที่มันหนาๆใหญ่ๆ แต่ชิ้นเล็กๆ ฝุ่นเล็กๆ มันเก็บไม่ค่อยหมด
คือเรากวาดที่พื้นสะอาด
ค่ะ
แต่มันลอยไปอยู่ที่
อากาศ แล้วตกลงมาบนพื้นใหม่นะคะบางที <laughs> อืม
อ่าในอากาศ อ่าแล้วก็อยู่บนโต๊ะ นะคะอยู่บนโต๊ะตู้เตียงนะคะ
ค่ะ
ตามชั้นหน้าทีวีนะบนหัวเตียงตามขอบหน้าต่างมุ้งลวดมีหมด
อืม มีหมดทุกอย่างแต่ทีนี้บางคนบอกว่าทำงานนอกบ้านประจำเลยคุณพรทิวา
อืม
จะให้มาเช็ดบ้านกวาดบ้านถูบ้านทุกวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คือฝุ่นมันมีทุกวันแต่ทีนี้ถ้าเราจะต้องมาทำทุกวันออกแรงทุกวันเราก็เหนื่อย
ถูก อ่าใช่
ถ้านานๆทำทีเนี่ยมันจะมีตัวช่วยไหมที่แบบทำแต่นานทำทีแต่ว่ามันเก็บฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะ
เออมันมีอยู่แล้วซึ่งจริงๆนะถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าอย่างตัวเองเวลาถูบ้านเนี่ยจะใช้น้ำธรรมดาถู
อืม ค่ะ
สะอาดคิดว่าสะอาดแน่นอน
ก็ดูสะอาดนะคะอืม
อ่าแต่ถามว่าอยู่ต่อไปเราสังเกตในพื้นบ้านเราไม่เงา มันจะหมอง
อืม ค่ะ
แล้วมันจะเป็นรอย
เป็นรอยคราบเป็นรอยเท้าบางทีสิ่งสกปรกฝุ่นไปเดินเดินออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวกลับเข้ามา
อ่า
เอ้า
เดินเป็นรอยเท้าเลยค่ะ
พื้นดำแล้ว
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
แล้วพอทีนี้เราก็ต้องหาเลยค่ะว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่ช่วยเราหนึ่งลดแรง
อืม
ไม่ให้เราเอ่อไม่ต้องไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเสียเวลา
ค่ะ
ทำความสะอาดง่ายทำแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเรามาทำความสะอาดครั้งหนึ่งเนี่ยบ้านเราก็ยังดู สะอาด
สะอาดอยู่
อ่าใช่แล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำ
อื ม ค่ะ
แล้ว มีสิ่งไหนไหมที่มันจะเหมาะกับทุกๆพื้นผิวในผลิตภัณฑ์ตัวเดียว
ตัวเดียวแต่เก็บได้หมดเลยบางคนบอกไม่ใช่แค่ทำความสะอาดพื้นอย่างเดียวนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยทำความสะอาดบ้านจะมาถูบ้านกวาดบ้านที่พื้นอย่างเดียวไม่ได้ละ
อ่า อ่าใช่ใช่
ตามซอกตามเตียงตามมุมโต๊ะตู้โชว์
ค่ะ
มันเลอะไปหมดขอบหน้าต่างเนี่ย
อ่าใช่แล้วก็ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อพวกเขาเรียกว่าเป็นคอนโด
เลอะง่าย ค่ะ
อ่าคนส่วนใหญ่ใกล้ที่ทำงานจะอยู่คอนโดในคอนโดในส่วนใหญ่จะปิดหมดไม่มีทางเอ่อไม่เหมือนทำตามต่างจังหวัด
อืม ที่เปิดหน้าต่างบ้านนะคะ
อ่าเปิดหมดแต่คอนโดนี่เปิดไม่ได้ทุกอย่างปิดหมดแต่ถามว่าคุณวันหนึ่งคุณดมฝุ่นจากข้างนอกเสร็จคุณเข้าห้องคุณก็ไปดมฝุ่นในห้องคุณอีก
อืม แทนที่จะได้พักผ่อนสบายๆร่างกายสุขภาพร่างกายดีก็เปล่าไปอยู่ในห้องอับๆที่มีแต่ฝุ่นอีก
อ่า ใช่ ใช่แล้วเวลาทำความสะอาดก็ไม่มีเพราะชีวิตอยู่กับงาน
อืม ค่ะ
ไม่มีเวลานะคะทีนี้ว่าเราก็ต้องหาเราซิว่าอะไรคือตัวช่วยที่ดีที่สุด
อืม
ประหยัดเวลาเราที่สุด ประหยัดเงินประหยัดเวลานะคะทุ่นแรง
อืม
ใช้แล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราเสียเงิน อ่า
นี่นะคะคือต้องแบบว่าไปประหยัดเงินนี่สำคัญมาก
อ่าเออสำคัญค่ะตอนนี้
ค่ะแล้วก็ดีด้วยแล้วก็ทุ่นแรงด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อทุกวันนี้นะถามว่าเศรษฐกิจเรามันมันนั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เราต้องหาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งอันดับแรกคนเราปัจจุบันเวลาเราซื้อของเราต้องดูคือหนึ่งเรื่องราคา
ราคาเท่าไหร่นะคุ้มหรือเปล่าคุ้มค่าไหม
อ่าตามมาด้วยคุณสมบัติ
ค่ะ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วเราคิดว่าของที่แพงที่สุดของที่แพงเนี่ยมันจะต้องดีที่สุด
อืม
แต่ถามว่าไม่ใช่
ค่ะ
เพราะนี่ได้ค้นพบมาแล้วว่าไม่ใช่
ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปถึงจะดีนะคะ
อ่าไม่จำเป็นต้องแพงแต่เราต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ประโยชน์ของการใช้มันใช้ยังไงแล้วส่วนผสม
อืม
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างใช้แล้วเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเราไหมต่อคนที่เรารักไหม
ค่ะ
เพราะบางบ้านนี่มีเด็กมีคนแก่นะคะมีคนสูงอายุถามว่าใช้แล้วเนี่ยมันมันเอ่อช่วยแบบดูแลเขาได้ไหมอ่า
บางทีแบบว่ากลัวไปว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์บางชนิดที่มันแรงเกินไป
อ่า ใช่ใช่จะส่งผล
มีเด็กคลานไปสัมผัสมันจะแพ้ไหมจะระคายเคืองหรือเปล่า
อ่าใช่ ใช่ใช่จะแพ้ไหมเราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารัก
ค่ะ นี่แหละค่ะแล้ววันนี้ก็เลยมีผลิตภัณฑ์นะคะจาก
อ่า อืม
Joy Wash ค่ะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เก็บฝุ่นละอองเขาใช้ชื่อนี้เลยนะคะคือเก็บฝุ่นละอองโดยตรงเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกพื้นผิวทุกที่ที่มีฝุ่น
ค่ะใช่ ค่ะ อ่าฝุ่นไม่ไปไหนอยู่นี่หมด
เก็บได้หมด
อ่าใช่เก็บหมดแล้วไม่มีฟุ้งด้วย
ไม่ฟุ้งด้วย
อ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยลดแรง
ค่ะ
ไม่เออประหยัดเวลาเราด้วยไม่ต้องความความสะอาดบ่อย
อืม ไม่ต้องแบบว่าเดี๋ยวฝุ่นมาอีกแล้วฝุ่นมาอีกแล้วไม่
อ่า
อันนี้ทีเดียวนานๆกลับมาทำทีคือฝุ่นมันก็คือจะไม่ทิ้งตัวไม่จับง่ายอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะมันจะมันจะไม่เกาะ เราเราทำสะอาดครั้งต่อไปเนี่ยเราแค่เอาผ้าเช็ดสะอาดแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปถูแล้วออกแรงใช้น้ำยาอันนู้นอันนี้ผสมกันไม่จำเป็น
อื ม
ไม่จำเป็นเลยอะค่ะ
ค่ะมันจะง่ายดายมันจะสะดวกขนาดไหนนะคะแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่น่าสนใจกับผลิตภัณฑ์เก็บฝุ่นละอองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
ค่ะ
รวมถึงเดี๋ยวเราจะมาสาธิตเลยคุณผู้ชมค่ะอยากจะรู้อยากจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่าเช็ดแล้วเนี่ยมันจะเก็บฝุ่นละอองได้ขนาดไหนแล้วทุกสภาพพื้นผิวหรือเปล่า
อืม ค่ะได้ใช่ ใช่ อา
บ้านเนี่ยมีบางคนบอกโอ้ยพื้นไม้ปาเก้ลามิเนตพื้นกระเบื้องเอ่ยกระจกเอ่ยหรือตู้โชว์ไม้โชว์ต่างๆมันไม่เหมือนกันนะคะผลิตภัณฑ์นี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ถูก อา ค่ะ ค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะบริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ
ต้องการ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะ ยังอยู่กับคุณพรทิวาค่ะ กับผลิตภัณฑ์นะคะ Joy Wash ผลิตภัณฑ์เก็บฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นถามต่อเลยละกันนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนอกจากจุดเด่นต่างๆที่พูดมาแล้วความพิเศษของมันที่ใช้ได้กับทุกพื้นผิวขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนประกอบมันทำมาจากอะไรคะพี่
เอ่อส่วนประกอบเขาจะทำมาจากสารสังเคราะห์นะคะซึ่งไม่ไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อต่อร่างกายมนุษย์นะคะแล้วก็จะมีสารตัวหนึ่งคือ
อืม
บี ดี เอส สารตัวเนี้ยมันจะทำให้เอ่อมันจะมีความเงางามแล้วก็ลื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่เราใช้ไปเนี่ยเกิดความเงาแล้วลื่นทำให้ฝุ่นเนี่ยเกาะแล้วไม่ฝังตัวลงไป
อืม ค่ะ อ๋อ
การให้เราทำความสะอาดครั้งต่อไปเนี่ยมันง่ายขึ้นไม่ต้องใช้แรงเอ่อถูหรือว่าขัดเยอะ
ค่ะ คือเช็ดปุ๊บเก็บฝุ่นมาละพื้นผิวมันก็จะค่อนข้างหน้าพื้นผิวจะค่อนข้างลื่นนิดนึงทีนี้เวลามีฝุ่นตกลงมามันก็เกาะไม่ได้ไง
อ่า ค่ะ ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่
มันก็จะหลุดหลุดหลุดเพราะฉะนั้นฝุ่นมันก็จะไม่มาจับบ่อย
อ่าใช่ไหมมากลับถ้าเราทำความสะอาด